สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะจะมานำเสนอในส่วนของการแก้ไขบัญชี Google นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีปัญหาว่านักเรียนนะครับตอนที่เรียนออนไลน์กัน คือไปให้ร้านมือถือเนี่ยเขาทำการตั้งตัว Gmail ให้ แล้วทีนี้เขาก็ตั้งเป็น x y z a d b c หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันไม่ถูกต้องสำหรับการใช้งาน Gmail ของเรา จริงๆ ถ้าเราใช้งาน Gmail นะเป็นหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้งานพวกมือถือ Android หรือพวก iPhone หรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะที่ต้องใช้พวก Gmail เนี่ยอยากให้สมัครเองแล้วก็ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการควรจะตั้งด้วยชื่อตัวเอง แล้วก็ตามด้วยนามสกุล แต่ปัจจุบันเนี่ยนามสกุลแล้วก็ชื่อมันค่อนข้างจะตรงกันค่อนข้างมากนะให้ตั้งชื่อแล้วก็จุดด้วยนามสกุลก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้นะ อย่างสมมติว่าชื่อผมเนาะผมอาจจะตั้งเป็นอย่างนี้ S U W N ก็คือสุวรรณ dot นามด้วยนามสกุลนะ แหวนหล่ออย่างนี้นะครับ หรือถ้าแบบอันนี้ยังซ้ำอยู่นะเราอาจจะตามด้วยชื่อเล่นก็ได้ ถ้ายังซ้ำอยู่ก็ตามด้วยอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นตัวเลขปีเกิดอะไรเงี้ยก็ได้ อ่าอย่างนี้นะครับ เพื่อให้บัญชีนะครับของ Google ของเราเนี่ยมันใช้ได้อย่างเป็นทางการนะเราต้องหาดูว่าอันไหนมันใช้ได้นะครับ ก็ต้องหาไปเรื่อยๆนะอันนี้คือในส่วนของการตั้งชื่อ Gmail นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนที่จะพูดถึงกันก็คือชื่อบัญชีเนี่ยมันไม่ค่อยจะตรงกับชื่อของเราหรือไม่ตรงเลยก็ว่างั้นเถอะถ้าใครไม่อยากสมัครใหม่นะก็มาที่นะครับจัดการบัญชี มาที่ข้อมูลส่วนบุคคล มาที่ชื่อนะครับตรงนี้ชื่อนะ ให้ทำการเปลี่ยนชื่อของเราใหม่นะครับ ซึ่งมันจะส่งรหัสนะครับยืนยัน เนี่ยมาที่มือถือเรา ให้เราทำการเปิดมือถือขึ้นมา แล้วก็ ตอบใช่นะ เราก็กดใช่ไป ทีนี้เราก็ดูว่าตัวเลขนะครับมันตรงกันกับอะไรหน้าจอเป็นสี่สิบ ที่มือถือเป็นสี่สิบเรากด สี่สิบ อ่ามันจะเป็นทำการยืนยันไปอันนี้ก็ถือว่า เป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อตรงนี้แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นชื่อจริงนะไม่ว่าจะเป็นชื่อภาษาไทยหรือชื่อภาษาอังกฤษอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อจะสื่อให้คนอื่นได้ทราบอย่างเช่นครูนะครับจะได้อ่านถูกว่านักเรียนคนนี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับเราทำการเปลี่ยนแล้วก็บันทึกไปได้เลย อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนชื่อที่อยู่ในบัญชี Gmail เดี๋ยวครั้งต่อไปจะแนะนำในส่วนของการปรับปรุงบัญชี Gmail นะครับให้มีความปลอดภัยและก็รัดกุมมากขึ้นนะครับก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับเดี๋ยวคุณครูให้คะแนนผิดคนหรือไม่ถูกคนได้นะครับอันนี้ที่ผมเจอคือผมเจอปัญหาในส่วนตัว Google Meet นะครับที่เรียนออนไลน์แล้วก็ GoogleClassroom ที่ชื่อของนักเรียนไม่ตรงเลยนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ